เอาว่ามีเวียกเฮ็ดเวียกอีกแล้วเว้ยเอาเบิ้ง เอาเบิ้ง ขายเสากล้วยดีๆบ่มักเอาเบิ้ง เฮ็ดหยังน้ออีก เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง เจ้าเฮ็ดนี่ยัง
ส่งรูปร่างนี่ที่ล่ะ
สีขี้กล้วยขายเสากล้วยบ่เอาเสากล้วยขึ้นแม่น้ำได้ไหมยัง
อ่า พอข้าวควายมันก็ต้องอยู่ทั้งควายอยู่กับควายตัวนั้น
เออ เอาเว้ยวันนี้ สีสัน สีสันบรรยากาศครับ
คาราบาวครับคาราบาว
พ่อค้าอันเสากล้วย
นี่แหละครับ
เล่นของซะแล้ววันนี้
ของแท้
ว่าจะขี่สองคนมั้ง
ซื้อหนึ่งได้สองเพราะเผลออาจจะได้สามนะครับอาจจะเป็นลูกแฝดนะครับตัวนี้
นี่ หาแนวไปเล่นนะได้บาดนี้พ่อค้าเฮา
โอ้จะแมนเวทมันจะ
ซื้อเอานะ
เอาไปไถหน้ามึงได้เนาะ
ขายเหล้านี่นะ
คือสิคักเป็นหยังเว้ย
เอาแม่ สีขายให้เอาแม่ สี่หมื่นห้าเอา
คอยจะเอาพอมันขอแม่ไม่ส่งเขาล่ะ
ลูกสาวเบิ่มพันล้านสิบสี่เดือน
ครับผม
เนื้อโตดี
ไอ้คอยห้อยโอ้มตามเดี๋ยวก็จะได้ผม ไอ้อยู่ในตัวเปิดจะมันคอยห้อยคอยเถอะ
นี่ครับเบิ้งเนื้อโตหน้าตาลูกสาวเบิ่มพันล้าน
ครับผมสิบสี่
ฟันน้ำนม
ครับ
เบิ้งหัวบักใหญ่เลยเนื้อโตแข้งขา
แล้วจะไปเลี้ยงไปต่อแม่มร้อยสี่สิบหกผมส่งกาฬสินธุ์มา
นี่ครับเบิ้งต้นโตมัน โครงสร้างหางเป็นผัวเลย ห้องราคาไปสี่หมื่นสามพัน
แปดพัน
โอ้เขาท่า
สี่หมื่นสามครับลูกพันล้าน
สี่หมื่นสามพัน เบื้องท้ายเบื้องดากพอดีมีแต่ผู้มักของงาม มีตัวมักของงามจังหน่อยนะครับลูกสาวเบิ่มพันล้าน เขาท่าอยู่ครับตัวนี้ มักน้ำเพิ่นอยู่ดอก แต่ว่าต้องต่อเอา <laughs> เขาท่าอยู่ สิบสี่เดือนแค่นั้นแต่ว่าทางอันนี้คือว่าน่ะ เขาท่าอยู่ดอกโดยรวม
แม่งอ่างหนาใหญ่กัน
อืม
คือตะกี้มันก็บ่ได้ราคามีแต่แสนปลาย
บ่ได้แล้ว <laughs> อันนี้เพิ่นต่อรองกันอยู่เด้อพี่น้องนี่ครับ ปล่อยมันต่อรองกันต่อกันนะครับผม นี่ครับ มีแต่ผู้ลุ่มมาเนี่ยเอ้า มีแต่ผู้อยากได้ไปเลี้ยงงามดีตัวนี้ งามงามเขาท่าอยู่
เมื่อไหร่จะมีลูกได้ ปีสี่มันได้ฮอดฮอดฮอดสิบสี่เดือน
กล้วยมันก็สิบสี่เดือน
ครับ ครับ ก็สูงนะครับสิบสี่เดือนแค่
กล้วยน้อย เอาผ้าเบิงบรรยากาศสายเถิกสายเนี่ย สายพอพันเอาเบิงเอา ตัวนี้เปิดราคาไว้
หาเงินครับ
ห้าหมื่นโอ้นี่สายดีเนาะ แต่เขียวยักคู่เหรอ คู่หนึ่ง เขียวคู่หนึ่งนะครับสูงประมาณร้อย สี่สิบห้าอยู่บ่ ประมาณร้อยสี่สิบห้า อ่าสี่สิบห้าถึงห้าสิบเนาะเอา สี่เออเปิดราคาไว้
หาเงินเขาให้สี่หมื่นสี่
ห้าหมื่นเข้าอีกสี่หมื่นสี่ ยังขายว่าได้ เดี๋ยวเบิ้งเนื้อหนังเอา ตรงขนาดนี้เด้อพี่น้องยังได้สี่หมื่นหาเขาห้อง เขาให้สี่หมื่นหาห้องห้าหมื่นกว่า โอ้เนื้อหนังดีเนาะ ขาแข็งใหญ่ เนี่ยเบิ้งขาเบิ้งแข็งเนื้อหนัง ต้นโต ให้สี่สิบห้าพันวะนี่ครับเบิ้งหน้าตาคักๆหูดี หัวใหญ่ แข้งขาใหญ่ เอาเพื่อมีผู้มักสนใจเอาไปคุ้มฝูงอยู่บ้านๆเจ้าของโทรมาเบอร์ไหนครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หกสองเจ็ด
หกสองเจ็ด
สองเจ็ดสี่สี่ครับ
ฮะ
สองเจ็ดสี่สี่
สองเจ็ดสี่สี่ นี่ครับอำเภอไหนนะครับ
พี่บูลครับ
พี่บูลนะครับผมตัวนี้เดินไปทางบุญจังหน่อยนะครับ ทางบุญเห็นลำโตจังหน่อย ครับเป็นควายดำควายใหญ่ครับนี่ครับหนาดี หนาเลิกดีแข้งขาใหญ่ครับเบิ้งกีบเล็บ เบิ้งเล็บเบิ้งเรื่อง เขาท่าอยู่ด้วยตัวนี้อะไร เอาใจคนงบหน่อยนี่ครับถ่ายไข่เพิ่น ผ่านอยู่ดากก็ใหญ่ดี ดากใหญ่ อ่ะประมาณนี้แหละพี่น้องใครสนใจก็โทรมา มาแล้วครับพี่น้องสำรวจอัปเดตราคาควายล่าสุดครับ ตลาดบ้านยางครับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้อง วันพุธที่ ยี่สิบห้า ครับมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศคึกคักหนาแน่นนี้แล้วครับนัดนี้นะครับควายเขาหลายคือเก่านะครับผม สำรวจอัปเดตนะครับผมราคาควายควายเนื้อควายเลี้ยงควายงามนะครับผม เอาคอยเหลือคอยพิจารณาเบิ่งครับพี่น้อง ไปครับ ใช่ป่ะพ่อทั้งแม่ทั้งลูก
สามหมื่นเจ็ดพันห้าครับ
สามหมื่น
สามหมื่นเจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าร้อย นี่ครับอันนี้ลูกตัวเถิกนะครับผมนี่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สายเลี้ยงสายแม่ลูก นี่ครับ หนาอ้างดีอยู่อันนี้ลูกไส้ ในประมาณห้าเดือนอยู่ป่ะพ่อนี่ คือสี่เดือน สุดๆเอากำลังต่อกันตัวนี้ <laughs> ปล่อยเพิ่นต่อลอกกันต่อ สุดๆสุดๆต่อกันเบิ่ง ห้องไว้สามหมื่นกว่า เพิ่นต่อรองอยู่พอดีเลยพี่น้องนี่ครับเอาปล่อยเพิ่นต่อรองกันต่อสามหมื่นกว่าบาท อืม สามสองกำลังต่อกัน ไปเคียงวะ ผู้ใดวะ โอ้รูปล่อตัวนี้หวัดดีไอ้
ครับผม
สบายดี
สวัสดีครับสบายดีครับผม้
โอ ย
อึดในแต่เงินใส่ครับผม
เล่นกล้วยบ่วันนี้
ครับได้กล้วยมากครับวันนี้
กล้วยไม่เท่า
กล้วยไม่เท่าปันไห้ครับปันว่าไม่ไถหน้า
โอ้
ก็เลยว่ามันนั่นแล้วก็เลยเอารถสมมาไถครับก็เลยเอามาขายแม่ครับผมก็เสียไปจ่ายค่ารถสมเขาตัว
เอารถสมมาขายแทน ขายกล้วยไปจ่ายค่ารถสม
แม่นแม่น
โตละจะมาได้
ตัวละสองหมื่นหกพันห้าร้อยเท่านี้ครับ
อ๋ออ้วนๆนี่บ่
แม่นครับ
ว้านี่ครับ
ตัวนี้ก็งามครับนี่
โอ้
สายเลี้ยงก็ได้ครับนี่
เลี้ยงก็ได้
ครับผมเนี่ยก็ได้
รูปล่อตัวนี้
แม่นเออตัวเมียเบิดครับตัวเมียเบิด
โอ้รูปรูป
ผู้เบิดครับเดี๋ยวแต่ตัวแม่ครับผม
รูปตัวแม่
ครับผมผู้เบิดแล้วครับ
ตัวละสองหมื่น
หกพันห้าร้อยบาท
หกพันห้าร้อยตัวนี้ที่มันงามบ่ขายอีก
โบขายครับราคานี่โบขายครับผมสิขายถือกูหันครับผม
โอ้
ตัวละสองหมื่นหกพันห้าร้อยนี่โบขายครับผมนับเงินให้ยังนี่ก็บ่เอาครับ
สูง โอ้
เออคันได้ตัวหาพันหานี่ขายครับ
ห่วยเอาแม่ตั้งหลังเกี่ยวปลาบอลอยู่เลย
ครับ แล้วคันได้หกหาโบขายครับให้ห่างกันนี้โหลดไปซื้อตัวใหม่
โอ้
มันเกินราคาผม
เอาหากับพ่อ
เออหาหมื่นพันครับขายเลยครับ
คู่นี้เอาหาหมื่นพัน
แม่นครับผม
เอาตัวเดียวสองหา
ก็ตัวเดียวก็ยังคุยคุยกันนะครับพิจารณาได้ครับผมโทรมาต่อรองได้ครับ
นี่ครับตัวบักใหญ่เลย พื้นที่จำกัดจังหน่อย
อู้ไทยว่าไงครับผมมันคือเห็ดจังปังครับ
เกิดเบิ้งเล็บมันเบิ้งแข้งขา
ครับผม
หน้าตาเอาเบิ้งดากเบิ้งถ่ายให้จังหน่อย
อยากได้ยกได้ครับผม
ตัวแม่เบิดสอง
ผูเบิร์ดครับผูเบิร์ด
ผู้เบิดเลือดแต่ตัวแม่
ครับผมเหลือแต่ตัวแม่ครับเอาแต่ผู
เอาโทรมาบ่ได้ไอ้
เบอร์เก้าแล้วครับ อันเขียนจะไหมก็ได้อยู่เลยครับ
เจ๊จะไหมเบิดเลย
ครับโอ้มันสาเนาะโทรมาศูนย์เก้าเก้า สี่ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดครับผม
อำเภอ
อำเภอตะการพืชผลครับผม
โอ้พูดพูดเขาจอบปลาบ่อนอยู่
โทรโทรมาต่อคุ้ยเด้อครับจะโทรมาช่วงนี้นะครับช่วงนี้มันยังหลายนี่ก็สิได้ไปจ่ายค่านี้เขาหรอครับไม่ได้ขายคุ้ยก็ได้
ค่ารถไถอีก
แม่นครับแม่เฒ่าว่าเอามาไถหน้าผมก็ไปจ้างรถสมมาผมว่านั่นแล้ว
แมน
ก็เลยสิไปจ่ายค่ารถไถเขาบาทนึงก็ค่ารถไถเขาก็บ่แพงดอกก็หมื่นกว่าบาท
ครับ
แต่ว่ามันเหลือก็สิเอาไว้ใส่สอยเจ้าของในตัวไว้ใส่ใจในตัว
ครับโอ้สุดยอดเลย
ค่าน้ำมูกน้ำมัน
อ้าวมันมาได้
ครับผม
ห่วยรถไถละมามัน
สองหมื่นกว่าครับ
ลูกแม่อีลาลูกแม่ อ่าเรามาเบิ่งแม่ลูกให้แน่นี่ครับแม่ลูก
แม่ดู
ลูกตัวผู้แม่ท้องหาเดือน
ครับ
เปิดราคาไว้
สองหมื่นสองครับ
แม่ลูกนี่บ่
แม่นสองหมื่นสองพัน
ห่วยฟังบ่ผิดตัวนี้พี่น้อง
ครับ
ด่วนจักหน่อยเด้อสัน ในท้องอีกห้าเดือน
แม่นประกันทองครับ
ประกันท้องอีก
ประกันทองหาเดือน
หนึ่งสองสามสามหัวใจ
คือสองไงสาม
สองหมื่น
สองพัน
สองพัน
ครับ
ห่วยจะฝ้าวขายก่อนนะสันถ้ารับโทรศัพท์บัดนี้ใครอยากได้ครับรุ่นนี้ซื้อสอง
ได้สามครับ
ได้สาม <laughs> โอ้ยนี่ครับ ตัวนี้ลูก
นี่คือกันครับ
ลูกเถิกเนาะ อันลูกเถิก
ลูกเพิกครับนั่นก้มลูกแม่ครับ
นี่ครับ สองหมื่นสามพันซื้อสองได้สาม อู้แม่ก็สูงประมาณร้อยสามสิบห้าอยู่ครับตัวนี้อะไร
ประกันท้อง
เอ้า ประกันทองให้พร้อม
ครับ
ตัวใหญ่ๆนี่บาทนี่คือคักเลย
ตัวใหญ่ๆนี่ เปิดไปหาเมื่อนครับแม่ลูกลูกแม่
แม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ
ในท้องอีกจักเดือน
แม่ท้องยักเดือน
ห้าเดือน
ห้าเดือน
เดือน ครับ
บาทนี่สมตัวจริงหมดเลยผสม
สมตัวจริงครับ
อืมส่วนหน้าผสมตัวจริงเนาะ
แม่นครับ
สมบกล้วยหอม
อืมนี่ครับ
แปดแสน
อยู่นโพ
อ๋อหน้าโพ
ครับนโพพี่บวน
พี่บุญนี่ครับตัวนี้นี่ครับท้องห้าเดือน
ครับ
มันพอร้อยสี่สิบบ่
ถึงครับประกันได้ครับ
สูสีเนาะ เบิ่งหน้าตาตาแต้มแก้มจ้ำดีลูกมาไหมอีละอีละหรือบุหลามาไหม
กีฬาครับ
อีละอีละพี่ คมนี่หาเมื่อน
ครับเปิดไปหาเมื่อน
อืมเปิดไปหาเมื่อนต่อรองได้
ครับต่อรองเลย
มาไหมอีละมาโชว์ตัวเบิ่งในทองอีกคมนี่ก็ซื้อสองในสาม
ครับ
นี่ครับไปหาควายไปเลี้ยง
ตัวเดียว
ลูกแม่ตัวนี้โอ้
ลูกตัวแม่ครับ
สวย
ไปนอนนำค่ำมาบ่เหรอ
แม่นอนนะครับ
<laughs> นี่ครับเบื้องถ่ายเบื้องดาก เขาทาเขาทา
น้ำนอนเหลือง
น้ำค่ำ
ครับน้ำครับ
จังหวะมันเป็นอันย่อมสีแดงมาเลย
ครับ
เปลี่ยนน้ำใหม่กับเปลี่ยนสี
แอนเพียนน้ำไม่ออกสีขาวสี
ครับ อันนี้แม่มันครับ
ใส่หมื่น
โอ้ยเขาทาเฉพาะลูกมันนี่
ให้สองพัน
เปิดสี่พันครับ
สิบสองบ่หมื่นสี่
ครับเปิดไปหมื่น
เฉพาะลูกนี่สิบสี่
ครับ
เอาโทรมาด่วนๆเบอร์ได้ครับ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ครับผม
สี่สามศูนย์ห้าห้าสองแปดครับพี่บวนครับ
อำเภอพิบูล
ครับ
ทางนั้นส่งให้ฟรี
ส่งฟรีครับ
ท่านไผอยู่พิบูลเด้อพี่น้อง
ส่งฟรีร้อยโล
ร้อยโลนะครับตั้งพิบูลโอ้ที่เด็ดอยู่ครับมื้อนี้
ครับ
อ้าวรุ่นนี้ก็พอซื้อพอเลี้ยงอยู่ซื้อสองได้สาม
ซื้อสองไอ้สามครับ
เหมาะ ตัวนี้สามพันตัวนั้นแปดพันเจ็ด รุ่นงบน้อย <laughs> ไต่เมินครับรุ่นสามพันกับแปดพัน เจ็ดนะครับผมนี่หน้าตา ตัวผู้ตัวแม่ครับนี่
ตัวผู้
ตัวผู้อ้าวไปหารุ่นนี้อยู่ว่าผิดหวังดอก สามพันต่อรองได้อีกจักหน่อยอยู่
ต่อแรงอีกน้อยหนึ่ง
จักร้อยสองร้อยเดียว
แม่นประมาณนี้ครับ
<laughs> ว่าได้ค่าน้ำมันรถนี่ละ
ค่าน้ำมัน
โอ้ นี่ครับตัวนี้เขาท่าเยอะเลยนี่ สามพัน ตัวนี้ แปดพันสนเข้าให้เรียบร้อย
ตัวนั้นตัวเมีย
ตัวแม่ ตัวนี้ตัวผู้นี่ครับสูงกับ เก้าสิบเส้นเมตรนี่ละประมาณนี้ละ รุ่นจิ๋วรุ่นจิ๋ว จักสิท่านเด้อบ่ล่ะจังโทรมาเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ครับตัวนี้สามพันห้องไว้ เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกแปดหก
หกแปดหก
เจ็ดสามแปดเจ็ด
เจ็ดสามแปดเจ็ด อำเภอ
ศรีเมืองใหม่
ศรีเมืองใหม่นี่ครับตัวนั้นตัวแม่เด้อพี่น้อง แปดพันกว่าไต่เมือน ตัวนี้พอพันหน่อย สามพัน เริ่มต้นที่สามพัน งามๆเลย
งามงาม
โอ้เขาท่าเอาเอาต้นขึ้น หกพันห้าร้อยอ่ะ หมื่นหกพันห้าร้อย ปลาเจ๊กเข้าครับ รูปรอมาจูงนัดนี่
ไม่น่าเพียงก่อน
หมื่นหกพันห้าร้อย ประเด็นสงกรานต์มาบ่เนี่ยเหรอ คือท่าหนาท่าตามา
มันหาโมน
หมื่นหกพันห้าร้อยสูงร้อย ยี่สิบบวก แข้งขาเกือบเรียบดี นุ่มหน่อยครับนุ่มหน่อย นี่ครับ หมื่นหกพันห้าร้อย ต่อรองได้นิดหน่อย หน่อยย่างเก่งเว้ย หน้าตารอดีอยู่ฮัม เอาเพื่อมีผู้มักสนใจโทรมา
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
สามสี่สองสอง
สามสี่สองสอง โอ้คุณ
หมื่นหกพันห้าร้อย
หมื่นหกพันห้าร้อย
ของข่อยรวดหมื่นได้
แจ็คบาทพ่อ
แปดห้า
แปดห้ามาพี่เอามานอกพี่
ขายแพง พอได้ขายยังดอก
แปดพัน ห้าร้อย
ขายควายสามตัวพอได้ค่ากาแฟ
อืมโอ้ เบาๆสามตัวล่ะ
แปดห้านี่
แปดสิบห้าเอามันนอกพี่พ่อมันคือเออัดกันเถอะ
ไปนอกไปควายห้อมถือ
เพื่อนของพ่อเนี่ยเตะจูงมาหาอยู่ครับแปดพันห้าร้อย
ครับผม
ตัวผู้ตัวแม่ล่ะนี่
ตัวผู้ตัวเถอะ
ตัวผู้ตัวเถิก แปดพันห้าร้อยพระเชียวไปเลี้ยงไปเกลือต่อนี่ครับ
เอาไปมาเอาบ่ล้างบ่ดอกหรอก
ต้นโตโดยรวมสูงร้อยสิบเส้น
ขบวนขาพี่
นี่ครับหน้าตาพ่อพันธุ์ตัวนี้
โอ้ยถือเลย
<laughs>
มื้อนี้ถือเรื่องมื้อนี้
แม่นบ่พ่อ
แขกน้อย
อ๋อ
แต่เขาเขาโตขายแล้วบัดนี้
แขกน้อยบ่วันนี้
ครับศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
แปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งสาม
พอจะเตะค่อยน้อยถือน้ำ
นี่ถือน้ำพอ <laughs> นี่เอาเอาไปเลี้ยงน้ำตัวขายเบิดหลาย
ครับทั้งน้อยทั้งถือ กินยาก ขายยาก
กินยาก
แม่น
นัดนี่ครับกินยากว่าจะแต่ว่า
แก่หน่อย
ครับผมเท่าแก่เขาน้อยเล่าเขาน้อยมานี่ ไปไปครับพ่อไปมันมัน เนี่ยของอันพอจะแตะเอาไปแล้ว อะไรดิ
ว่านั่นได้ขายจะละ ตูนนั่น มาสามมาสามหมื่นหา มันลงมาจากคุณพี่ ขายให้มันตัวนั้นเกือบสี่หมื่นบนเลย
โอ้ ครับโอ
กล้วยมัน้เงาะ ลงมาเอา
งามเนาะ เขาท่า เขาก็จอบเบิ่ง
งานก็เว้นเจ้าผู้ก็กล้วยงามมาตัวนึงกัน
ขายก่อนเรียบร้อย ขายเรียบร้อยบ่
ให้เรียบร้อยแล้วกล้วยงาม
อืม
แต่กล้วยงามมาได้มึง
นั่น
อ้าวแปดพันแปดได้ไหมลูกพี่จะยางหนีได้มันมีเรื่องกันได้ยางหนี
ซื้อขายเรียบร้อย
เมาได้เนี่ยเมาแห้งล่ะ
<laughs>
เมียมาจากเมืองนอกเว้ย
เมียแต่มา เมื่อมาแต่เมืองนอก
เออ บอกก็พ่อดีบ่ได้เลยนี่
เอิ้นมาเอิ้นมาลูกพี่เอิ้นมา
บ่พอบ่พอหมื่น
บ่พอหมื่นนะเว้ยแปดพันแปด
แปดพันแปดร้อยแค่นั้น
เอ้ย
พ่อเลี้ยงครับ
ถ้าเบาพิษปากบ่ได้นะครับไม่สนุกปืนครับนี่ครับ
แปดพัน
คนแปดสิบปีเดี๋ยวบ่เบาให้ไผหรอกความเบาเด่นเนาะ
แปดร้อย ครับ
เนี่ยนี่เราบอกนะ
นี่ครับตัวนี้ได้พี่น้องแปดพัน
แต่ว่าเขาตัวละห้าพันจักที่ใดบ่ได้ครับ
ตัวเมียโอ้ เอาแปดพันนั่นละ นี่ครับ
ว่างฮักหลังผีแล้ว
สูงกับประมาณร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่สิบนี่แหละ
ไปสาม
กำลังต่อกันอยู่ใกล้แล้วใกล้แล้ว กำลังไปเอาเงินบ่มัน
ต้องไปเบิกเงินมึงงอก
กำลังไปเบิกเงินเมืองนอกอยู่
คนมีเงินเฮ็ดจังไดมันก็เว้าได้ดอก
ครับ
ก็เมียเราที่นั่น เมียผู้ใหญ่บ้าน
เออกูจำอยู่ว่าเราเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เออ
พ่อใหญ่คือเด่นของใหญ่แต่บ้านนี้แค่ว่าละพ่อ อ๋อมีลูกก็นำบ่ แม่ลูก ห้าสิบ ห้าสิบห้านี่ครับลูกตัวแม่พ่อ ปวดหน้าตาลูกแม่กับแม่ <laughs> แม่ก็สูงดีครับร้อยสี่สิบกว่าแบบนี้นี่ ร้อยสี่สิบสามครับแม่บักใหญ่เลย ขายแม่นรถทั่ว คู่นี่ห้าหมื่นห้า บ่แม่นแม่ตัวเดียวเด้แถมลูกไปนำ ลูกแบบงามพร้อม ใหญ่ยาวเลยลูกก็ได้นี่ครับ โอ้ไผหาไปเลี้ยงครับรุ่นนี้ครับพ่อเลี้ยงอยู่ รุ่นใหญ่เลยร้อยสี่สิบสามเขาท่าอยู่ครับตัวนี้ก็ได้ นี่ ลูกมันลูกมันใหญ่นี่ก็สิขายลูกมันก็เกือบได้ทุนแล้วนี่ แม่สูงร้อยสี่สิบสาม หน้าตาแม่ ของใหญ่ของใหญ่ นี่ นี่ละ เฉพาะลูกมันเนี่ยพ่อเจ้าบาท ท่านเฉพาะลูกมันเจ้าบาทพ่อ
มันเสียวสองหมื่น
ลูกสองหมื่นนะผมเฉพาะลูกสาวเนี่ยเอาสองหมื่น นี่ครับหน้าตาแววแววดี
สามหมื่น
<coughs> แม่สามสิบห้าลูกสอง
นี่พอพันสองหมื่นสี่
อืมรูปร่อนี่สองหมื่นสี่ พ่อพันน้อยสองหมื่นสี่พัน ต่อมาต่อรองได้อีก เนื้อหนังต้นโตดีฟันน้ำนม แปดเดือนแปดเดือนเป็นท่ายาทำไมพอตัวนี้ คือแถวบ้านบ่
โมโหกันเสือของเขา
แต่ว่าต้นโตมันดีเนาะ ต้นโตแข้งขาใหญ่ดีครับเนื้อหนัง สูงกับประมาณร้อย เส้าหาบวกนี่ละ นี่ครับเบิ้งไข่เบิ้งไข่โอ้ไข่ดีเว้ย ไข่ผ่านเลย ไข่เต็มดีอยู่นี่ครับ อ้าวมาส่วนนี้ <laughs> เอาเบอร์โทรไปก่อนพ่อ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่ห้าห้า
ศูนย์สี่ห้าห้า
หกสามสอง
หกสามสอง อำเภอ
เชียงใหม่
ศรีเมืองใหม่ครับต้นโตดีนะพ่อเนาะตัวนี้เนาะนี่ครับเลี่ยมโต สองหมื่น ตัวนี้สองหมื่น
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่พันต่อรองได้นี่ครับ รูปรอเฮา ฟันน้ำนม หนังหนาดี แก้วเลย ส่งดีตัวนี้
ช่วงนี้ลูกเพชรลำโขงได้สุทธิวัฒน์
โอ้
ลูกเพชรลำโขงเลย
ลูกเพชรลำโขงฟันน้ำนมอยู่
แม่น แต่สมก็ยังสมสามพันล่ะบัดหาสมได้เป็นโตมาแล้วผัดบ่เพี้ยนเอาบัดนี้
ครับ ค่าสมก็สามพันแล้ว
โอ้ย
สมหลอดมา
ราคาสมก็สามพัน
นี่ครับ ลูก
นะเป็นตนเป็นโตมาแล้วผัดบ่เพี้ยนเอา
เพชรลำโขง
สูงร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ยนี่
สูงร้อยสามสิบเจ็ดนี่ครับเบิ้ง
ฟัน
หางมึงยัง เบิ้งหางมึงถ่าย เกือบเรียบ ส่งดีเนาะ ส่งสูงดี
ดีได้สูงดีได้
สูงโยกดีนี่ครับสูงร้อยสามสิบเจ็ดแล้ว
แม่น รับประกันเลย
นี่ครับตัวนี้ประกันให้
เปิดสามสิบเจ็ด
เปิดราคาไว้
เปิดราคาไว้สองหมื่นสี่พัน
สองหมื่นสี่พัน
แม่นซ้ำนั่น
เอา เอา
รับเจ็ดแปดหมื่นเอาถิ่มนี้เบิดล่ะ
นี่ละ สองหมื่นสี่พัน
เอาในราคาปัจจุบันสองหมื่นสี่พัน
เอาราคาอันตลาดเลยราคาสนามนี่ละสองหมื่นสี่พัน
ต่อรองไหลน้ำเด้อ
ต่อรองได้อีกนี่ครับ
เอารถรถให้
โครงสร้างโดยรวม
อยากหาผู้อยากได้ไปเพี้ยน
เป็นแต่เขาท่าเนาะหัวเนาะตัวนี้เนาะโอ้
อุ้ยมัน สวดส่งมันดีเบิ่งขามันก็ยาวทีเดียวมัน
ไปทายพยาธิไปบำรุงอีกจังหน่อย
ทายทายพยาธิไปอันนี้เอายามานำหมอมาสีดให้พ่อในที่หลัง
ไม่ได้เอามาเลย
ฉีดยาอันขาเหาขาพยาธิ
อันนี้แถมเฮาไปก่อนช่วงนี้ นี่ครับพี่ที่เด็ดพิเศษไปก่อน
ที่เด็ดเลยเด้อนี่
ส่งดีครับตัวนี้ก็ได้เขาท่าอยู่
อุ้ยลูกเพชรลำโขงเลย
เอ้า ท่านมาฝ้าวกับทารับโทรศัพท์ก่อนนะครับตัวนี้นี่ครับผมตัวนี้เขาท่าอยู่
แมน หายากครับหายากราคานี่ครับ
นมซีเครื่องดำ
ผมผมบอกว่าเลยหายาก
ต้นโตโครงสร้างโดยรวมเหมาะอยู่เป็นแต่เลี้ยงอยู่ครับตัวนี้ก็ได้สายเลี้ยง
แมน แมนรับประกันหางหางบ่มีดอกมีดอนหยัง
ครับ
รับประกัน
เอาเบอร์โทรก่อนพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าสี่สี่
สองห้าสี่สี่
แปดสี่สาม
แปดสี่สาม
ครับเสือเหนือคนรักถิ่นคนอำเภอทุ่งศรีอุดม
เขาท่าครับตัวนี้
ครับ
ของแท้ของแท้ แม่รุ่นนี่สองหมื่นฮะ
สองหมื่นแปดพันห้า
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้องไว้
ห้อง
เวียดให้
สองสี่สองสาม
สองสี่สองสามเบิ่งเอา
สองสองสองหมื่น
ต้องรุ่นเชี่ยนอ้วนเนี่ยอีกก็ยังหมัก
อืม
เนื้อหลายๆ แขนแขน
เขียนเขียน
บ่ไอ้
อ้าว
รุ่นนี้
น้องบ่แล้วน้องสิหิวน้ำ
รุ่นนี้ประมาณจะกิโลพอ
ห่วยรุ่นนี้มันสี่ร้อยห้าสิบมีอยู่เนาะ
ประมาณสี่ร้อยห้าสิบกิโล
อืม
แต่ให้สองสามสองสี่ จะได้จักสองแปดสองเก้าใครอยู่เนาะ
สองเจ็ดสองหกสองเจ็ดจังสี่ก็ได้อยู
ใครอยู่เนาะ
่ รถสีซื้อตัวใดมากก็คือสิ
อันนี้ผ้าเบิ้งเบิ้งล่ำโตเบิ้งเนื้อเนื้อเลยเด้นี่ข้อคือมัน ว่ามันจอยได้นี่หนังหนาดีเนาะ
พุ่นอ่ะ
ข้อบักไง
เนาะ
เอ้าห้องไว้เศร้า เศร้าแปดเศร้าเก้านี่ละเอา
อ๋อเศร้าแปดให้เศร้าสองเศร้าเอ็ด
แต่ว่าให้ให้เศร้าสองเศร้าเอ็ด <laughs> ก็เอาไปก่อน นะครับตัวนี้ โอ้ยเอาโทรมาเมื่อไรพ่อ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์สามหนึ่ง
ศูนย์สามหนึ่ง
แปดสามสามสาม
แปดสามสามสาม นี่ครับตัวนี้ เอา นี่ละสูงกับประมาณร้อยสามสิบกว่านี่ละ เบิ่งเอาเปรียบเทียบกับตัวอยู่คอเฮาให้อ้วนที่นี่ยังเอามาขายเอามาเองอะไรคู่มือเขาว่าจำกัดเป็นคู่เป็นขั้นเป็นพอมาได้เบิดเนาะพ่อเนาะ
มันบ่อ้วนเด้ เออคัน แม่น
นายลอยนายเลยมา
แต่ว่าคัน คันมันบ่อ้วนอย่าเอามานะมันขายบ่ได้
มันอ้วนเขาก็ ว่าหมื่นหนึ่งอีกก็บ่อยากขายอีก
อืม
เสียเวลาเอามาต้องอ้วนๆจังหน่อย
เสียค่าน้ำมัน
เสียค่าน้ำมัน ค่ารถค่าเรือเขา นี่ละบางคนก็ถามว่า ประชาชนทั่วไปมาได้บ่ มาได้ทุกอาชีพ
เออ
ผอก็มีพยาบาลกำนันมาเบิด <laughs> ครูก็มาทหารก็มีตำรวจก็มาคือกันหลายอาชีพครับนายฮ้อยผอก็มี
อืม อืม
หลากหลายอบตก็มาเต็มสนั่นหวั่นไหวทุกอาชีพนั่นล่ะ
อบตผู้ใหญ่บ้านมาเลยเบิดบ่
แม่นครับ ทหารตำรวจก็มา <laughs> อ้าวประมาณนี้ครับพี่น้อง มือเรียนงัวมือนี้เรียนควาย ยังไงพ่อตัวนี้
สามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่
เออ
โอ้ตัวบักใหญ่บ่บัดนี้ ข้าวจักบาทละบัดนี้
หายสองหมื่นเจ็ด
<laughs> สองหมื่นเจ็ด
เออ
ห้องไปสามหมื่นสี่ ขั้นสามขึ้นนั่นยังพอคุยกันแน่จักหน่อย นี่ครับเบิ่งเอาตัวบักใหญ่นี่ครับพี่น้องเบิ่งเอา
มันก็หายหน่อยโพด
ให้สองหมื่นเจ็ดนี่ครับ ควายตัวบักใหญ่เลย เบิ่งขาเบิ่งแข้ง สามหมื่นสี่ ให้กันแล้วสองหมื่นเจ็ด นี่ครับสายเนื้อล่ะแต่ว่ามันก็เกินราคามันหลายอยู่ นะครับผมเพราะว่าโตมันใหญ่ สูงก็ร้อยสี่สิบห้าพุ่นบ่นี่ เนี่ยมึงสี่สิบห้าขึ้นอยู่ครับตัวนี้ เทิกใหญ่ เบิ่งแข้งขา ให้กันสองหมื่นเจ็ดมันก็บ่เป็นได้ขายแล้วนี่ รูปหลาย อยู่บ้านเขาจะขายบ่สามเฮ้อใส่กันละทางพุ่นเอาเอาแล้ว พุ่น ส้นคนละทางพุ่นไล่ส้นกันแล้ว ส้นกันแล้วพุ่น หัวใหญ่ใส่กันพุ่น
ไปแล้วเว้ย
หมอน่ะคือแลนหนีไว้ว่าเลย โอ้ยมันส้นกันน้อยหนึ่งครับทางพุ่นไกลๆพุ่นละ เอ้าสองหมื่นเอ้ยสามหมื่นสี่พัน
อ่า
สูงร้อยสี่สิบห้านี่ครับบักเทิกฟันน้ำนมบ่พ่อนี่
ได้อยู่ดอกเนาะ เออ
ฟันน้ำนมอีกนี่ครับตัวบักใหญ่
แม่น
ดูดเบื้อเรื่องน้ำล่างดี นี่ครับไปเอาไปเพี้ยนต่อ ดาก ตีราคาเหนืออย่างเดียวเลย
หูกับพนันค่อยตัว
หูพร้อมเนาะ
เออกินก็ดี
ยังเป็นลูกไฟละโมโหกัน
อืม
นี่ละบรรยากาศสายเนื้อเบอร์โทรชื่ออะไรบ้างบ้านี่พ่อ เออจกเป๋าก่อนจังหน่อยชื่อเบอร์โทรว่าไร
หัว
อืม
ศูนย์เก้าสี่
โอ้นี่ดิมีเดทโนตอยู่
อืม
นี่ครับ ศูนย์เก้าสาม
เออ
หก สองเก้าสี่ศูนย์แปดสาม
อืม
นี่ครับ อำเภอ
พะน่า
พระนา อำนาจเจริญนี่ครับเบื้องเขียวเพิ่น นี่หน้าตา
หมอนเพียงทำหรอก
ครับ หน้าตา นี่ละร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่ ที่เด็ด แค่บาทแบบนี้
สี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสองพัน
ครับ
เขาให้แค่บาทเหรอครับ
แม่มาสามหมื่น
ม่านแค่เดือน
มันเจ็ดเดือนได้ผมหูคือกันพวกกับสี่เข้ามา
ม่านอยู่บ่
มันครับ
สมเองเลยบ่
แม่นครับ
<laughs> เอาแล้วนี่ครับอ้าวสูงกับประมาณร้อยสามสิบห้าบวก บวกอยู่หรอกนี่ครับ เป็นมาม่านเนาะแม่นบ่ ท้องโยนแล้วให้สามหมื่นเต็ม
ครับ
โอ้ตายห้องสี่หมื่นสอง นี่ครับแม่บางใหญ่เลยเขารุ่นนี่ส่งนี่ครับผมเบิ่งเขาเบิ่งหยังนี่ครับ ส่งหายากก็ได้นี่เอาไปอนุรักษ์ไว้เนี่ยไปมีงบหลายๆเอาไปเลี้ยงไว้หรือซื้อให้คนเลี้ยงก็ได้นะครับ ห้องไว้สี่สิบสองให้อันสามหมื่นกว่าขายมันนะ
ครับ
นี่ครับใหญ่ยาวอ้างดีนะครับตัวนี้นี่ครับโดยรวม
ครับแม่มา
ม่านพร้อมหางเป็นพัวอยู่ใกล้ก็เสียเบียดไปแม่ทองแก่พร้อมแน่เมือง เขาเปิดดีเมืองส่งเขาคาราบาวเนาะ เขาใหญ่ยาวอาลาดเลยนี่ครับส่วนสูงมันร้อยสามสิบห้าบวก นิสัยใช้ได้อยู่เนาะดีเนาะนิสัย
ครับ โง่ยอด
โหอยู่แข้งขาเกือบเรียบเบิ่งเอา นี่ครับ มันบ่เคยเห็นหมูมันปานใดนี่ครับหนาอ้างดี ท้องน้ำเพิ่นว่า
หนังหนาครับ
หนังหนาดี เบอร์โทรเบอร์ไหนครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
แปดศูนย์หก
แปดศูนย์หก
สองหนึ่งสองเจ็ด
สองหนึ่งสองเจ็ด
ครับ
ชื่อว่า
ชั่วโมง
สู้โม่ อำเภอ
สินทอนครับ
สิรินธรโอ้เขางามดีเนาะ เอาได้เขามันจะบาทเท่านั้น
ถ้าเขามาครับ เขามันก็เอาสี่หมื่นนะ
เขาเอาสี่หมื่น <laughs> โอเคโอเค
โดนเอาสองพัน
<laughs> อ่ามันมันครับผมนี่แหละไฟมักกระโทงมายามมึง งามดีอยู่
สุดเลยจะบาทขายบ่ โลสุดเลย สืบไปยัง
สีก่อนผ่อนที่หลังอะไรตัว <laughs> สองพันหา
ไป พอแล้ว ขายบ่เนี่ย เดี๋ยวเรามาจะมาก่อน สองพันห้า ขายกันพันหนึ่ง ขายกันพันหนึ่ง
โอ้ยคนไทยนี่มันไทยข้างกว่าคนเนี่ย โอ้ย
ส่วนเซียนส่วนเซียน เจ้าบาทเราบอกเขา ซื้อขายเรียบร้อย เข้าคอกเข้าคอก
ไปไปสองพันไปขอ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  ไปไปเขา
<laughs> ซื้อมันเดียว <laughs> เจ้าว่าได้ สองหมื่นสามพัน เอาเงินสองหมื่นสอง ห้าร้อย แถมให้อีก แต่ก็อ้วนดีครับตัวนี้ สายเนื้อนั่นละเอาได้กันนั่นละซ้ำนี่ <laughs> ที่แรกว่าเอามาขาย
แม่น
วันนี้เอามาโซ่
มันบ่ซื้อก็สิได้โซ่สักวันจังมื้อ
ไล่ละ
เออสองพันห้า
สองหมื่นห้าร้อย
ห้าพัน
สองหมื่นห้าพันห้องไว้สองหมื่นห้าพันสองหมื่นห้าพัน ไล่ละสูงกับสูสีกันประมาณร้อยสามสิบสาม ถึงสามสิบห้าเนี่ยประมาณนี้ นี่ครับนี่ ห้องไว้ ห้องไว้ เขาให้ไล่ละ
ได้ละสามพัน
ไล่ละสองสาม หรือหมื่นสาม <laughs> จะปลาหวานก็มี <laughs> อ้าวเพื่อมีผู้มักสนใจด้วยพี่น้องนี่ครับ เบิ่งเอาราคา เปรียบเทียบเบิ่งเอานะครับดากเดือกเพิ่น มีโครงสร้างดีเลยแต่ว่ามันอาจจะบ่เต็มคือตัวนั้นปานใดนะครับ อ้าวเบอร์โทรไปครับ
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองเก้า
สามสองเก้า
สามหกศูนย์หนึ่ง
สามหกศูนย์หนึ่ง
หอยเวนิตการครับ
ไม่ห่างไม่ไหวโทรมา
ไอฟี่
ไฮฟรี่ <laughs> นี่นะครับซีซันบรรยากาศน้อยหนึ่ง